ครับสวัสดีครับผมเรา มาวัดดียามค่ำคืนกัน ไม่รู้ใครนอนแล้วมั้ง มาชมหลวงปู่ทวดวันนี้ พี่เบ้า ได้ซื้อมาเรียนหนึ่งแล้วก็หลวงปู่พัดเรียนหนึ่งแล้วก็พอทันเขี้ยวลังปิดตาเรียน หลวงปู่ทวดเรียนเรือนนี้ ถือว่าเป็นเหรียญ ยอดนิยมมากของ เมืองไทยแล้วก็ของวัดช้างไห้ราคา ทองแดงแพงแพงกว่าปากกาครับผมนี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำถ้าเป็นทองคำไม่ต้องเร่งเลยครับผม5 ล้านครับผมทองคำแต่นี่เราได้ทองแดงก็พอแล้วผมลักแสนเข้าบ้าน สวยๆกลมๆนั่นนะ หลวงปู่ทวดเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญ ห่านเลือนสมณศักดิ์ อาจารย์ทิมวัดช้างไห้ปี2508คราวพี่เบ้าเกิดพอดีครับผม50 ปีพอดีเรียนนี้ ด้านหน้าสวยๆกลมๆมาดู เห็นไหม ใต้คางใต้ตาใต้ไร มีกรามเห็นไหม มีเม็ดหน้าแข็ง มีเส้นวิ่งในหัวเข้าด้านขวามือเราแล้วก็ มีเส้นแตกเป็นสายมือ3 เส้นแล้วก็บางๆ เห็นไหม ด้านซ้ายนี่ ป่านนี้แย่ไม่เห็นเนี่ย อูเรียนปั๊มดูง่ายครับผมอูเบิร์น คมชัด เรียนนี้ ดูง่ายพิจารณาง่ายครับผม เห็นไหมคมมากมาดูด้านหลัง ด้านหลัง จับเบาๆแล้วหมุนเบาๆ ด้านล่างยังไม่อาจารย์ทิม สวยกริบเลยแต่ว่าเสียดายพี่เปิดถ้าว่าพี่ไม่เปิด เรียนเนียนทองแดงกันเขาค่ายกันเกือบล้านหรือว่าล้านว่า มันอยู่ที่คนตื้อกันครับผม ตาเซียนตื้อมือใหญ่ๆก็ไล่ล้านแล้วครับผมประมาณ3 ล้านขึ้นอยู่แล้ว แล้วการพิจารณาพี่บ่าวจะดู ข้อปริ้น ของผู้เรียนก่อน เห็นไหม ปริ้นลึกๆปั๊มนัดๆโอ้เล็กๆแต่ว่าปริ้นมากแล้วก็มี รอยยับของเรียนเป็นปีกขึ้นบน บนเรียนนั้น ก็ด้านซ้ายจะเฉิดขึ้น ด้านขวาก็ ตกนิดนึง ซึ่งในโรงที่ยับมันจะเป็นโรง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 กัน ตามขอบเรียนเป็นเนียนจะมีเส้นวิ่งในโรงกันเยอะมากเลย ตัวหนังสือคมชัด คมมันยับปริ้นจนว่าดูง่ายเห็นไหม มีเส้นคมๆ คำว่าซักกัน เห็นไหมมีเส้นแตก ใต้นี้ในโรง คือหลักการพิจารณาที่เรากล้าซื้อ แล้วก็กล้าลงทุนครับผม ทีนี้พี่บ่าวซื้อมาไม่แพงแต่ว่าเขาค่าย หลายแสนเลยครับผม เห็นไหมคมกริบ ปี08พระครูวิชัยโสพลงานเลื่อนสมณศักดิ์ ที่เรียวจีวร ผิวแห้งลึกคมชัด กระเดือก ไหลเม็ดแล้วก็เส้นแก่คอคมดิ่งลงมา ท้ายข้างลึก ที่ข้อปากเป็นเลี่ยมเป็นสั้น ลึกลำเม็ดตาลึกมาก เส้นตายตาเห็นไหม คมเม็ด เส้นผมไรคมกริบ คมมากคมมากอย่างนี้ ปกติเรียนทองแดงคมมาว่าปากกาเลยครับผม เห็นไหมช่วยมาก รอยปริ้นนี่นะแรงเกิน มันจะบอกว่าแต่ปริ้นแบบปรับปลาตัว นะ ด้านซ้ายก็รอยแตกแต่ก็มีเส้นวิ่งในแนวเสลี่ยงออกข้าง มาดูตัวตัดกันครับผม ไม่ได้ใช้ถึงทุ่งมือ ไอ้ยา เสี้ยวเหือ ทำไมเรียนเสียเม็ด เลือกเข้มๆอ่ะ เดี๋ยวอาบน้ำเรียนแต่ว่า มาดูกรอบเรียนกันครับด้านซ้าย จะไม่เห็นตัวตัดแต่มันมีรอยหักอยู่เห็นไหม แต่ว่ามันมืด มองไม่ค่อยเห็นกัน รอยหัก หักสุดเลยหักแล้วก็ปั๊มแล้วก็หักตัดเลย ตรงนี้จุดนึงแล้วก็ทางขวามือ มาดูด้านขวามือ เสียงจัง ด้านขวาจะดูง่ายมาก ทำได้สัก เห็นไหม เห็นไหมด้านขวา เป็นบัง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 บังไปถึงจุดนู้นก็มียังมีเป็นบังเป็นบังเป็นบัง เรามามุมนี้ว่า ไอ้ของนี้ กลางคืนเส้นมันจะผ่าน ตรงกลางนี้จะมีตัวตัดอยู่ เห็นไหม ก่อนเคยได้ไล่เรียนแล้วก็ ไม่เกินสี่เรียนที่แต่ว่าเดี๋ยวค่ายไปตุบนักตุบที่ ค่ายเป็น ไล่ตังค์ที ชุดตรงนี้ข้างใต้นี้ก็มีครับผม เห็นไหม เป็นจองเป็นจองเป็นบังบังบังทั้งสองข้างแต่ว่าป่านนี้เลยไม่รู้เห็นแหละ โอเคนะครับ เรามา พิจารณา กันแล้วก็เรื่องนี้เปิดราคา อยู่ ถ้าว่าใครสนใจก็ทักไลน์ทักแชทมาได้ครับผม แต่พี่บ่าวจะลงใน YouTube กัน ผิวแห้งมากเลยแต่ว่านี่กลางคืนมันจะดูแววๆเรื่องนี้ตัวจริงไปดูในภาพนะเวท แห้งสวยคม คมกริบเลยโอเคแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม